สวัสดีครับผม คลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะออกไปทดสอบ เอ่อตอนนี้ เจ็ดโมงห้าสิบห้า นะครับ เป็นช่วงเวลาที่รถติดนะ เราจะไปทดสอบการใช้งานจริงๆของคันเร่งไฟฟ้า จากคลิปที่แล้วนะฮะที่ผมทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทดสอบจริงๆจังนี่นะฮะการเบรกของระบบดีมากนะฮะ ฟอร์ดเอเวอเรสต์นะเบรกทีนี่หัวทิ่มนะครับผม อ่ะโอเคนะฮะนี่ครับ ออกถนนใหญ่แล้วนะครับผม ตอนนี้ผมตั้งระดับไว้ที่ระดับที่ห้านะครับ ด้านบนนะครับมีเต็นท์หลังคาเจ็ดสิบกิโลนะแต่ว่าบางคนบอก เจ็ดสิบกิโลก็คงไม่หนักเท่าไหร่แต่อย่าลืมนะฮะเจ็ดสิบกิโลของของคนของสิ่งของกับ ของเต็นท์ไม่เหมือนกันนะครับความต้านทานไม่เหมือนกันนะเต็นท์อยู่ด้านบนรถจะสูงขึ้นจะต้านลมมากขึ้นนะครับ น้ำหนักก็จะกดลงนะฮะรถก็จะโค้งนะ รถโช้ค standard นะ รู้สึกมันจะโค้งๆหน่อยนะ เห็นทีน่าจะได้เปลี่ยนโช้คเนาะในนี่เนาะ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะครับด้านหน้าของผมนะไฟแดงแรกที่ออกมาจากบ้านนะครับ ปกติแล้วนี่ถ้าเกิดติดไฟแดงแล้วออกตัวไปนะครับมันจะอืดรอรอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูความรู้สึกนะ ก็เข้าใจนะครับว่าความรู้สึกของ ของคนดูกับความรู้สึกของคนที่ขับจริงๆเนี่ยมันมันจะไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ ไม่อวยแล้วกันนะครับเอาความรู้สึกจริงๆนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอไฟเขียวอ่ะอีกสาม สองวิหนึ่งวิโอเคไฟช่วงเช้าๆโอเคนะออกตัวแล้วฮะ กดเกียร์ดีนะครับ โหมด เป็นโหมดปกตินะครับโอ้โหพุ่งจูดเลยครับผมนี่ฮะ นี่ครับผม สบายครับ ต้องเบรกไว้นิดนึงนะครับ โอ้โห นี่ฮะ รถเจ็ดที่นั่งนะครับจะไม่เหมือนกับรถกระบะนะครับ เครื่องอาจจะเป็นเครื่องตัวเดียวกันก็จริงนะครับ รถกระบะนี่จะ ตอบสนองคันเร่งได้ดีกว่านะครับเพราะว่ามีน้ำหนักที่เบากว่านะครับ คนที่ใช้ Ford นะครับตัว สองจุดศูนย์ นะตัวนี้เครื่องเครื่องตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าแรงม้า จะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อย่างอย่างคันนี้เนี่ยจะเป็นไบเทอร์โบมีเทอร์โบสองตัวนะครับที่จะช่วยกันคือตัวนึงตัวเล็กกับตัวหนึ่งตัวใหญ่นะฮะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเครื่องเรามันแค่ สองพัน ซีซี นะครับ ถ้าไปเทียบกับตัวเจ็ดที่นั่งของรุ่นอื่นเนี่ยเขาเครื่องจะใหญ่กว่านะครับ ก็แน่นอนฮะตัวใหญ่กว่าก็จะต้อง แรงเยอะกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ผมแก้นะครับ สิ่งที่ผมคิดก็คันเร่งไฟฟ้า ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับผม นี่ฮะ ไปได้ชิวๆเลยนะฮะ เหมือนวิ่งรถกระบะเปล่าๆคันหนึ่งนะ อันนี้พูดถึงว่าเราขับธรรมดานะ เราไม่ได้แบบกระแทกคันเร่งออกนะ ทุกวันเราขับยังไงเราก็เหยียบคันเร่งแบบนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลนะ รถด้านหน้าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ เวลาเราเร่งแซงมันก็จะเหยียบคันเร่งปุ๊บมันจะรอรอบรอรอบนิดนึงนะฮะ แล้วรถก็จะ ค่อยๆพุ่งออกนะ แต่เราลองเร่งแซงดู นี่ฮะปื๊ดออกไปเลยนะ นี่ฮะ แต่ว่า ฟอร์ดเอเวอเรส นะฮะ รอบ ตั้งแต่ แปดสิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะ ความเร็วนะ ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรขึ้นไปก็คือเหยียบก็ออกแล้วนะ ก็พุ่งได้ปกตินะ แต่ด้วยรถที่เครื่องตัวเล็ก ที่สุดในคลาสนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวเยอะที่สุดนะครับ การออกตัวของนั้นที่จะอืด เพราะฉะนั้นคันเร่งไฟฟ้า แนะนำเลยนะครับ ใครที่ใช้ ฟอร์ดเอเวอเรส นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นก็ติดได้นะ ผมเคยใช้ Toyota Fortuner อยู่นะครับ ก็เร่งก็อืดเหมือนกันนะ ตัว ที อาร์ ดี นะครับ เมื่อก่อนผมใช้ ที อาร์ ดี เป็นขับสี่เหมือนกันนี่แหละนะ รู้สึกมันอืดๆ ไม่รู้สึกอืดจริงๆ อืดจริงๆ Ford นี่ดีขึ้นหน่อยนะ ดีขึ้นหน่อย เทียบกับตัวนี้นะ ตัวกับกับตัว ที อาร์ ดี นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า Fortuner ตัวปัจจุบันเนี่ย จะอืดไหมนะ ผมขับตัวไหนผมก็จะเทียบกับตัวนั้นเนาะ อ่า อ่า นี่ฮะ เร่งแซงขึ้นไปนะครับ สบายมาก ถ้าใส่ไปใส่ในรถกระบะนะ โอ้โห ยิ่งจูดมากกว่านี้นะ หรือถ้าเกิดถอดเต็นท์หลังคาด้านบนออกมานะครับ ให้น้ำหนักมันเบาลง แรงต้านลดลงเนี่ย ผมว่ามันมันน่าจะพุ่งดีกว่านี้นะ โอเคนะ ตอนนี้ก็มาถึงตัวเมืองแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าโรงเรียนเบญจมาศนะครับ ตอนเช้าๆนี่กับตอนเย็นนี้รถติดมากนะครับ เนื่องจากว่าถนนค่อนข้างที่จะแคบนะครับ เป็นเส้นตัดระหว่าง เซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลกับ เข้าใจกลางเมืองอุบลราชธานีนะครับ เรามาลองความรู้สึกตรงนี้ดูนะฮะ นี่เดี๋ยวจะจอดแล้วนะครับ ตรงนี้ความเร็วรถก็ไม่ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีจังหวะที่จะต้อง เบรกนะฮะ เรื่อยๆนะ ไหลรถเรื่อยๆนะครับ หน้าโรงเรียนนะครับ ก็จะมีเด็กนักเรียนข้ามถนนนะครับ ก็จะต้องจอดอย่างนี้นะครับ ทุกๆวันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ จอดเสร็จก็ต้องออกตัวนะครับ อ่า นี่ฮะ นี่ถ้าเกิดว่าเป็นรถปกติเลยนะครับ เป็นรถ standard ที่ไม่มีคันเร่งไฟฟ้านะครับ ความรู้สึกจริงๆเลยก็คือว่า ค่อนข้างที่จะเอ่อเรียกได้ว่าอึดอัดนะ อึดอัดในการออกตัวในการเบรกนะ ออกตัวได้รอบกำลังที่จะมานะครับ คุณจะต้องได้เบรกอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่นะ <laughs> นี่ฮะ ต้องเบรกอีกเนี่ย พอ พอรอบเรากำลังได้ที่นะ ต้องเบรกหยุดรถอีก แล้วก็ออกตัวใหม่อย่างเงี้ยนะ แต่ตอนนี้ สบายนะครับ เหมือนเราขับรถเก๋งเล็กๆคันหนึ่งนะ ออกตัวปูดปูดปูดออกไปนะ ค่อนข้างที่จะ ไม่เหนื่อยนะครับ บอกตรงก็คือมันไม่เหนื่อยนะ เหยียบนิดเดียวมันก็พุ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม ลืมบอกนะครับเดี๋ยว สำหรับ ตัวคันเร่งไฟฟ้าตัวที่ผมใช้อยู่นี้นะครับ มันสามารถที่จะ เขาเรียกได้ว่ามีแอปพลิเคชันนะครับ เชื่อมต่อกับระบบมือถือนะ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า เป็น iOS นะฮะ เป็นแอปแอปหนึ่งที่สามารถจะควบคุมนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเอาแค่ แค่ตรงนี้ ผมซื้อมาใช้แค่ตรงนี้ก็พอนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันกับลูกเล่นอะไรต่างๆนี่ผมไม่ได้ใช้นะ แต่สิ่งที่ผมชอบมากเลยคือเด็ดมากๆเลยก็คือว่ามันสามารถที่จะกันขโมยได้นะครับ เพียงแค่เราโหลดแอปปุ๊บนะครับ เราเข้าไปใน ตัวล็อกนะครับ แล้วก็จะให้ใส่รหัสในโทรศัพท์นะ รถสามารถที่จะสตาร์ทติดได้นะครับ แต่ว่าเหยียบคันเร่งเนี่ย เหยียบยังไง มันก็ไม่ขึ้น อ่า เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา อ่า ยังไงล่ะ โดนรถเราโดนขโมยหรือว่าเพื่อนยืมไปนะครับ โดยที่เราเราเราไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่ไม่ได้เต็มใจที่จะให้เขายืม แล้วก็เพียงแค่ใส่รหัสในแอปนะครับ เขาสตาร์ทรถได้แต่เข้าเกียร์ได้นะครับ แต่ว่าเหยียบคันเร่งเนี่ย รอบมันรถไม่ขึ้นเลยนะครับ เหยียบมันยังไงก็ไม่ขึ้นนะฮะ อันนี้คือมีประโยชน์มากๆนะผมว่านะ ตรงนี้ก็ไหลออกไฟแดงไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสบายตัว รอบนิ่มๆเลยฮะด้านหน้านี่ก็คือไฟแดงที่สอง นี่ฮะตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะรถติดพอสมควร รถเยอะฮะ เมืองอุบลนี้รถเยอะ อยู่บ้านนอกบ้านนอกสบายใจแล้วเข้ามาอยู่ในเมืองไม่ไหว <laughs> ของกินก็ไม่รู้จะกินอะไรที่หากินยากยาก เนี่ยตรงนี้นะฮะก็คือใจกลางเมืองอุบลเลยนะครับ เป็นถนน เลนเดียวนะ อ่าสองเลนแล้วกันอ่ะสองเลนนะครับวิ่งสวนนะครับสองเลนวิ่งสวนนะแล้วก็มีรถจอดอยู่ข้างทางนะไม่สามารถที่จะทำการแซงกันได้เลยนะครับ รถก็จะต้องไหลไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย ตรงนี้จะอึดอัดนะครับถนนเส้นนี้ผมว่าอึดอัดมากเลยสำหรับ คนที่สัญจรทุกวันนะครับยิ่งรถ ที่มีน้ำหนักเยอะๆขนาดสองตันกว่านะครับ รถเจ็ดที่นั่งอย่างนี้นะ นี่ครับถ้า ปกติแล้วนี่จะโอ้โหนะเหนื่อยครับ เหนื่อยใจนะ <laughs> ไม่ทันแล้วนะต้องเบรกนะครับ รอไฟแดงกันสี่สิบนาทีนะฮะ ด้านหน้าก็จะถึงโรงเรียนลูกของผมแล้วนะฮะ ก็คลิปนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับทดสอบจริงๆใช้งานจริงแบบ แบบใช้งานปกติทุกๆวันนะครับไม่ได้แบบว่า ตั้งใจที่จะให้มันเร่งขึ้นให้มันเร็วขึ้นไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเราเคย เหยียบยังไงตรงนี้เราก็ใช้งานแบบนั้นนะครับใช้คันเร่งเท่าเดิมนะครับ เพื่อที่จะ พิสูจน์นะประสิทธิภาพของคันเร่งไฟฟ้านะครับผมไม่ได้ว่ายี่ห้อไหนดีไม่ดีนะก็คือคันเร่งไฟฟ้าใครที่สนใจคันเร่งไฟฟ้านะครับผมคิดว่าติดเถอะนะติดเถอะคุ้มนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแล้วแต่คุณเลยศึกษาเอาเลยนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับก็ โอเคนะฮะน่าจะจบเพียงแค่นี้ขอบคุณนะฮะอย่าลืมนะครับ เก้าแสบนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะ นะครับผมในช่อง ให้ด้วยนะครับตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วนะฮะผมจะต้องไปส่งลูก เข้าโรงเรียนก่อนนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากที่รับชมนะลงดีลูก มีคนบอกให้เราอ่ะ เนาะ